สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำเมนูขนมเผือกนึ่ง สูตรนี้เนื้อเหนียวนุ่มหนึบห่อด้วยใบตองง่ายๆ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะสำหรับวัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีดังนี้นะคะ เราใช้เผือกทั้งหมด 150 กรัมนำมาหั่นให้เป็นชิ้นบางๆ นึ่งให้สุกใช้เวลาประมาณ 15 นาที ได้แล้วนำมาบดให้ละเอียด จากนี้ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป 100 กรัม ตามด้วยแป้งข้าวเหนียว 120 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 30 กรัม เกลือป่นเศษ1ส่วน4ช้อนชา ก็ทยอยใส่กะทิลงไปนะคะ แล้วก็นวดจนแป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะสำหรับปริมาณกะทิเราใช้ทั้งหมด 100 กรัมนะคะ ก็นวดให้เข้ากันดี แล้วก็ใส่ตัวเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปตามชอบได้เลยค่ะ นี่นะคะ ลักษณะแป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ สามารถปั้นเป็นก้อนได้นะคะ ก็นำมาห่อกับใบตองแบบง่ายๆค่ะ ตัวใบตองก็แนะนำให้ทาด้วยน้ำมันสักเล็กน้อยนะคะ ขนมจะได้แกะออกมาได้ง่าย ๆ ค่ะ เราจะหยิบแป้งวางลงใบตอง จัดทรงแต่งสักเล็กน้อย พับซ้าย พับขวา พับหัว พับท้ายนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นวิธีการห่อขนมแบบที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาเรียงใส่ซึ้งเตรียมนึ่งได้เลยค่ะ วันนี้เราจะนึ่งด้วยเตาไฟฟ้านะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 20 นาที ตัวขนมของเราก็สุกดีแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ยกลงจากเตาวางพักไว้ให้เย็นสนิทก็สามารถนำมาจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเนื้อขนมด้านในกันค่ะ เขาก็จะเซตตัวเป็นชิ้นสวยแบบนี้เลยนะคะ เนื้อขนมที่ได้ก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบหอมกลิ่นเผือกรสชาติหวานกำลังดี ก็ฝากสูตรนี้ไว้ให้เพื่อนๆไปลองทำทานกันดูค่ะ